หรือนี่คือการกรุยทางสู่การสถาปนา ในวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ 3 จำนวน 2 ราย ให้แก่นางสาวหนูเพียรสรภูมิ และนางสาวจุฑาทิพย์วิลาศ ราชกิจจานุเบกษาในเล่มที่ 142 ตอนที่ 45 ขอไข่ เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ได้เผยแพร่พระบรมราชโองการ ประกาศ เรื่องพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์มีใจความว่า พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ 3 จำนวน 2 รายดังนี้ 1. นางสาวหนูเพียรสรภูมิ 2. นางสาวจุฑาทิพย์วิลาศ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ประกาศ ณ วันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ 10 ในรัชกาลปัจจุบัน และในวันนี้วันที่ 25 กรกฎาคม ในหลวงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกปรัชญา พรหมบุรม เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการถวายเทียนพรรษา และเครื่องสังฆทานพระราชทาน ณ วัดปฐมวนาราม หากดูจากเทียนพุ่มและเครื่องตกแต่งอะไรต่างๆ ก็จะเห็นถึงความเป็นสีชมพูและสีเหลือง และสิ่งที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งนั่นคือสัญลักษณ์มอร ที่มีการประดับและตกแต่งอยู่บนเทียนพุ่ม นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าในวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ซึ่งเป็นวันมหามงคล จะมีเหตุการณ์ใดที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่หรือไม่ ที่ผ่านมามีการอัญเชิญพวงหรีด หรือว่าหรีดมาลา หรือว่าพวงดอกไม้ ของท่านผู้หญิงอรอนงค์ไปในงานต่างๆ และในครั้งล่าสุดมีการร่วมขบวนไปกับพวงมาลาพระราชทานของในหลวง พระราชินีสุทิดา เจ้าคุณพระสินีนาถ ดังนั้นในการให้เกียรติกับคุณแม่หนูเพียรสรภูมิในครั้งนี้ เท่ากับเป็นการให้เกียรติกับทางอรอนงค์ด้วยเช่นกัน สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสัญญาณที่กำลังจะบ่งบอกอีกไม่กี่วันข้างหน้า สถานะของผู้หญิงคนนี้จะเปลี่ยนไปหรือไม่ จากการออกงาน จากการได้รับการปฏิบัติจากข้าราชบริพารทั่วไป ที่มีการตระเตรียมงาน จะเห็นได้ชัดถึงความพิเศษ ในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้น